เรวคิดบางอย่างที่จะสื่อสารกับคนดูนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันความมุ่งมั่นที่จะทําอะไรบางอย่างแต่ว่าบางทีความมุ่งมั่นของเราอาจจะไปกีดการความมุ่งมั่นของอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ครับมันก็ทําให้เกิดความขัดแย้งเกิดการต่อสู้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเป็นหนังผีที่ที่คิดว่าจะให้ข้อคิดและอะไรบางอย่างกับคนดูครับ อยากก็อยากเสนอมุมมองของนักแสดงคือว่าคือหนังเรื่องนี้มันมันมันไม่ใช่แค่อย่างที่บอกไม่ใช่แค่เป็นหนังผีนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของความตกใจน่ากลัวอย่างที่ที่ที่เราดูทั่วไปนะครับเราก็จะพยายามจะพูดพูดถึงวัยรุ่นยุคนี้นะครับวัยรุ่นที่สิ่งที่เขาใฝ่ฝันความความฝันของเขาความต้องการในการใช้ชีวิตของพวกเขาเป็นยังไงนะครับผ่านตัวละครน้องทุกคนแล้วก็โดยที่มี เราคอยที่เป็นแม่ที่เป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นยุคของคนอีกยุคหนึ่งที่มีความเห็นแตกต่างกันแล้วเขาก็จะเกิดความขัดแย้งกันเราก็จะทอนเรื่องราวของความคิดของเด็กยุคปัจจุบันให้ให้สังคมได้รับรู้ครับเป็นพุ่มยี่นะคะค่ะโปรเตอร์เลยรับคนเองเป็นสิ่งลี้ลับค่ะเนื้ยากนิกนึงในชีวิตยังไม่เคยเป็นสิ่งลี้ลับเหมือนกันแต่ว่าเราก็มีความเชื่อในเรื่องนี้อยู่แหลวค่ะ ราก็เชื่อว่าแบบจิตท,ที่ผูกอยู่กับความอาฆาตอะไรเงี้ยก็จะวนเวียนไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆคือตัวละครที่วันเนี่ยจริงก่อนจะมาเป็นสิ่งลึกลับเขาก็ต้องเป็นมนุษย์ก่อนดังนั้นความต้องการของเขาที่จะอยากให้คนที่เป็นน,นักศึกษาหรือนักเรียนของเขาเนี่ยประสบความสําเร็จอ่ะอย่างว่ามันเป็นมันเป็นจุดมุ่งหมายหนึ่งซึ่งมันเกิดจากความรักและความาดีนะฮะมันไม่ใช่ว่าแบบจะเป็นจะเป็นคนที่คาดหวังหรือว่าหรือว่าแบบ มีแต่เรื่องของความเป็นเดวิลซะอย่างเดียวเป็นความเป็นแองเจิลด้วยซึ่งเป็นตัวละครที่ก็ท้าทา,ทาอยอีกเหมือนกันนะเพราะว่าปกติคือหญิงก็เป็นคนที่เล่นหนังผีมาหลายเรื่องแล้วเหมือนกันมีหลายรูปแบบมากมากะแต่ว่าอันนี้ก็ได้ได้ไดมีพาร์ทของความเป็นมนุษย์มากขึ้นนั้นก็ได้ทําการบ้านค่อนข้างค่อนข้างเยอะกว่าก่่นเรื่องอื่นๆที่เคยผ่านมาอะไรยางี้แล้วก็ได้ร่วมง,งานกับน้องๆเจนใหม่ด้วยอะไรอย่างี้อย่างแบงค์นะคะ <c oughs> <ๆ S 1> แล้วงๆน้ <c oughs> องๆท <c oughs> <ส>ุกคนก็ค <c oughs> <ส>ือทําการบ้านในการเป็นนักแสดงดีมากบางคนเล่นเรื่องแรก ก็เซอร์ไพรส์ซรงเหมือนกันว่าเออเขาทำได้กันขนาดนี้ก็อยากอยากให้ได้มาดูน้องๆด้วยครับแยงแบงน,นะคะรบับบทเป็นใครยังไงคะนแยงแบงรับบทเป็นตนาไครับเป็นเด็กนักเรียนครับก็มามีโอกาสได้มาเรียนกับพี่วันครับใช่แล้วเจออีกเลยพี่วันไหมคะก็จริงๆแล้วพอเรามาเรียนกับพี่วันนะครับพี่วันเขาก็มีหน้าที่เป็นติวเตอร์นะครับให้เราเนี่ยเหมือนอย่างที่ คุณพ่อคุณแม่คาดหวังเขาก็จะบอกณรูรูว่าอยากให้ลูกสอบติดนู่นน,นี่อะไรอย่างนี้ครับพี่วันก็ทําหน้าที่ของพี่วันแต่เพียงแค่ว่าในความหวังดีตรงนี้ครับอาจจะมีผิดพลาดอะไรบางอย่างในการสื่อสารทั้งพ่อแม่ก็หวังดีกับลูกอยากให้ลูกสอบติดพี่วันก็อยากให้นักเรียนสอบติดแต่ทีนี้มันมันมันมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารมันก็เลยเป็นเป็นบ่อกเกิดของปัญหาของเรื่องนี้อะไรอย่างงี้ครับ ค่ะ,ะ,คะก็นุ่นนะคะก็รับบทเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะก็เป็นคุณแม่ทีถ่ถ้าถามว่าในช่วงของการต่อสู้ของคุณแม่ะคะ่ะเราก็มีสิ่งที่เราผิดพลาดเพราะฉะนั้นเมื่อเราผิดพลาดแล้วเราก็เลยใส่ทุกอย่างไปที่ลูกซึ่งมันเป็นความรักอะคะ่ะเป็นความปรารถนาดีแล้วก็เป็นความหวังที่สุดตัวของลูกเองอะ เขาก็เข้าใจในความรักตรงนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ผลรู้สึกชอบมากๆเลยคือการต่อสู้ของเราการต่อสู้ของแม่ที่ท,ที่จะนําให้ชีวิตครอบครัวไปในทางที่ดีในขณะเดียวกันลูกเองก็มีความต่อสู้ที่จะพิสูจน์ให้คุณแม่เห็นว่าสิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขาสู้อยู่มันไม่ได้แตกต่างไปจากที่แม่เห็นนี่คือสิ่งที่ทําให้แบบในความเป็นคุณแม่แล้วก็ลูก เป็นคู่ขนานที่เราไม่รู้ว่าภาพตรงนั้นเราจะเจอกันเมื่อไหร่ซึ่งหนังจะเล่าไว้ซึ่งตรงนี้มันเป็นความแบบความสนุกมากที่เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วะความคิดที่เราคิดว่าใช่คิดว่าถูกคิดว่าต้องเป็นแบบนี้แหละแล้วมันจะใช่เรายอมรับและจำนวนในสิ่งที่ลูกๆเขาสู้ค่ะอากากลูกๆมากค่ะแกงน้องๆ่ะ ก็แล้วบททปเปาน <c oughs> เบลน, <c oughs> น,นะคะก็เบลจะเหมือนเป็นหนึ่งในคาความคาดหวังของครอบครัวเราและกันของคุณแม่นะคะที่คุณแม่ก็วางไว้ว่าอยากให้เราแบบว่าประสบความสําเร็จเรียนสูงหรือว่าแบบเป็นเจ้าคนในคนอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเบลเนี่ยจะเป็นคนที่คิดในกรอบตลอดเวลาจะต้องเรียนดีทําดี แล้วก็พวกแบบว่าความคาดหวงัง<ด>ในปัจจัยใช่ปัจจัยหลายๆอย่างก็ทําให้เบลเป็นตัวละครที่ค่อนข้างกดดันตัวเองตลอดเวลานะคะว่าเราจะต้องเรียนดีเราจะต้องเก่งแหละก็ไม่ค่อยพอใจกับผลงานที่ผ่านๆมาของเบลเลยก็เลยต้องไปพึ่งสิ่งลี้ลับกับ <c oughs> ทุกคนอ่ะค่ะทุก<อ>ทายบ้างนะคะผมก็มีนะครับผมแล้วก็เป็ในเบสผมก็เป็นตัวละครที่ มีความฝันที่แบบว่าเป็นของตัวเองครับที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนเลยแต่ซึ่งมีพี่เบลละที่แบกครอบครัวเป็นความบังของคุณแม่นะครับขอบคุณนะคะเป็นคนที่แบบว่ายัางไงคือชอบทำ u t u b e หรือว่าเป็นคือเป็นเหมือนวัยรุ่นสมัยนี้ครับแบบชอบถ่ายอะไรลงเป็นคอนเทนต์ต่างๆก็จนพี่สาวเราได้ไปยุ่งกับสิ่งดีๆกัแบเลยเข้า,เข,าเข้ามาช่วยพี่สาวช่วยจริงไหมช่วยแต่เป็นอะ <laughs> <ๆ> <laughs> ผลที่เบลไปยุ่งกับสิ่งดีลับครับผมก็มาจากตรงนี้นี่แะครับโยงให้เรียบร้อยเลยครับผมสามคนนี้เป็นตัวต้นเรื่องใช่ไหมคะใช่ตัวเปิดเรื่องแล้วตัวต้นเรื่องอยู่ตรงนี้ก็คือถ้าไม่มีพี่โกก็คือแบบว่าเรื่องนี้ไปต่อไม่ได้พี่วันไม่ได้หลอกพวกเราหรอกครับผม้ไม่ได้ตามเปหาพี่วันนี่เลยก็จริงๆก็จริงๆพวกเรา3คนก็ ชื่ออะไรได้ตื่นเต้นนะเพราะได้รับบทบาทที่มันค่อนข้างแบบว่าหากไกลห่างไกลกับชีวิตจริงมากๆเลยแล้วก็เรียนจบมาหลายปีแล้วก็ <c oughs> เรียนจบมาหลายอันนี้ก็เกี่ยวก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ได้กลับมารับบ,บทนักเรียนอีกรอบด้วยก็เหมือนได้ย้อน ย้อนกลับไปใช้ชีวิตตอนสมัยแบบว่าเราเอ่อมัธยมจริงๆด้วยอะไรเงี้ยครับลืมแนะนำตัวก๊กนะครับรับบทก๊อตครับผมอินทันรับบทเอ่อซิลครับไอเกอร์รับบทปายครับผมครับเราสามคนก็จะเป็นแก๊งนักเรียนที่เป็นอีกเจนหนึ่งครับผมก็ดูจากชุดนักเรียนแล้วก็กางเกงสีได้ครับผมจะอีกจะคนรัตรโรงเรียนกับพี่แบงค์เมื่อกี้ครับผม ก็คือถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจนล่าสุดในเรื่องแล้วกันใช่แก็ถ้าใครแคปทันในทีเซอร์หรือว่าเทติเลอร์นะครับก็จะเห็นอะไรที่มันแบบไปแวบมาอะไรครับผมก็อาจจะแบบมี OSSTALK> ้สองสองคนอยู่ในนี้อะไรที่มันแวบๆนะครับผมใช่ครับกลับมาพูดกันเลยครับเดี๋ยวที่หน้าผมล่างเรื่อง mi ต้องทำงานกับทั้งเจนใหม่แล้วก็ เจ็นวายเจ็ดวายอย่าถึงเบ็นพี่วูเมอร์นะคะผมเอ็กผมเรียกเอ็กซ์เอ็กซ์นะครับคือเวลาทำงานกับครบกับคือเรามีลูกวัยนี้นะครับก็ใกล้เคียงกันก็จะทํางานกับกับเขาได้คือจะเรียนรู้จักจากพฤติกรรมของของเด็กวัยรุ่นจากจากที่บ้านอยู่แล้วว่าเขาเขาชอบอะไรเขาวิธีการพูดกันยังไงเขาวิธีการใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็จะพยายามปรับโดยการที่ พีย,ายาบอกน้องว่าน้องเสนอได้นะอยากมีอะไรากเสนอเพราะว่าพี่อ่ะวัยปัญหากาเยอะมากแล้วนะครับมันเป็นคนเจนลูกเจนพ่อลูกเลยก็เลยบอกว่าถ้ามีใครเสนออะไรเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าแบบนี้มันเป็นวิธีการพูดแบบนี้ของของของวัยรุ่นยุคนี้การคิดแบบนี้สามารถนําเสนอได้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาความคิดของเราเป็นเป็นหลักได้เพราะว่ามันที่โลกเปลี่ยนไปแล้วเงนี้ก็เลยพยายามบอกน้องอย่างนี้ก็ต้องทำกันบ้านเยอะครับแล้วก็คือชอบที่น้องๆเขาทำกันบ้านกันกันดีทุกคนเลยนะครับอย่างน้องอเล็กซี่แบบ เล่นแบบโอ้โหร้องไห้แล้วไม่สามารถที่จะกลับคืนสู่ภาพปกติได้แล้วอะไรเงี้ยเขาว่าเขาเต็มเต็มที่กับการแสดงมากก็สนุกแล้วก็ดีใจที่ได้ได้เจอกับน้องๆทุกคนครับจะเป็นหนังที่ทั้งมีทั้งดราม่าทั้งความสยองเพิ่มมากกว่าขึ้นครับเรื่องความสยองนี่เต็มพิกัดแน่ๆครับที่ทเซอร์นี่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะนะครับไอเทเลอร์นะเพราะว่าเพราะว่าเราเราก็ดีไซน์เรื่องฉากสยองขวัญฉากน่ากลัวไว้เยอะมากนะครับส่วนเรื่องของ ดราม่านี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราตั้งใจเสนอตั้งใจจะบอกสื่อสารถึงคนดูอยู่แล้วว่าการดูแลลูกการตั้งใจเรียนการที่จะมีความฝันจะทาอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องแค่ไหนต้องทำขนาดไหนหรือว่าต้องทํำยังไงที่มันจะพอดีและประลาดกันได้ครับครับก็ฝากของน้องบงค์นะฮะไม่ใช่ครับฝากภาพยนตร์รื่วันมาสอนนะคบเป็นภาพยนตร์เสงขวนแนวเขาเรียกว่า ดราม่าฮอลล์เออร์นะครับที่เป็นเป็นเป็นหนังผีที่คิดว่าจะให้มีอะไรบางอย่างที่จะสร้างคุณค่าให้กับกับสังคมแล้วก็คนดูได้ว่าน่าจะพอสมควรครับก็สิบห้าพิศพาคมนี้พี่บอลมาสอนครับ ไ้ไมได้ไมตอนได้ไหได้ไหดนี้ได้ก็มีนะคะ